ระมือจระเดของดิฉันนะคะ วันนี้นะคะนำเสนอโดยนะคะ คุณแม่นะคะ วันนี้เขาจะมายำนะคะจะยำแตงกวากับทุกๆคนแตงกวาของเรานะคะ ได้มาสดๆใหม่ๆเลยจ้า วัตถุดิบของเรานะคะ ไม่มีอะไรมากมายเลยค่ะ มีมะนาวนะคะ มีพี่หนูสวนค่ะ แล้วก็หอมแดงนะคะนี่เป็นไงทุกคนน่ากินไหมจ้ากุ้งแห้งนะคะ ทุกๆคนทุกอย่างนะคะนำมาซอยให้ละเอียดเลยนะแบบบางเฉียบๆเลยบอกให้ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็มาทำนะคะน้ำยำของเรานะคะ น้ำยำนะแม่ไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะ จะใส่มะนาวนะคะ2ลูกนะคะ แล้วก็รสชูรสนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ2ทัพพีจ้ามันนี่มันบีบไปเลยจ้าทุกคนแล้วก็น้ำตาลนะคะ2แม่เขาบอก1ช้อนครึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คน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 ให้เข้ากันนะคะ นี่เสร็จสับแล้วจ้าเตรียมยำเลยค่ะแปนแปน พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะเนี่ยเข้าคลุกเข้าให้เข้ากันเลยนะ อยากจะบอกทุกๆคนว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีมาก อร่อยมากจริงๆ ถ้าใครไม่เคยลองกินนะลองไปทำกินดู ง่ายๆ สบายๆสไตล์เราเลยนะคะ แตงกวาที่เราใช้ยำนะคะ จะเอามาใหม่ๆเลยนะทุกคนเด็ดมาจากต้นเลยจริงๆแล้วเขาก็เอามาขายนะคะ ไม่มีสารพิษนะคะเขาจะเก็บเองปลูกเองไม่ต้องใส่แต่ปุ๋ยค่ะ ทุกคนบำรุงดินเอานะ หลังจากนั้นนะคะ นี่ อยากจะบอกว่าแช่เย็นๆนะทุกคนแล้วมากินกับข้าวนะ มันอร่อยมาก the best เลย ถ้าใครไม่ได้เคยลองนะคะ ไปลองเลยจ้า คลิปนี้ก็จบกันเท่านี้ก่อนนะคะ